สวัสดีครับนักเรียนครับ โอ้น่ารักมากครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับ ชมคอนเสิร์ต TheSTAR4 ครับ กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพทั้งสามท่านเหมือนเดิมครับคุณครูสุภาพันธ์คุณครูวรพลคุณครูอภิชาติครับขอเสียงปรบมือหน่อยครับ กรรมการครับขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านรองจำเนียนด้วยครับ ฝ่ายเครื่องเสียงครับณปีชาครับผม และก็คนคีย์เพลงเด็กชายธีรวิทย์นะครับมาทุกรอบ ด้านหลังนะครับ บัตรละ100หรือบัตรฟรีนะครับด้านหลังนะครับขอเสียงหน่อยครับและการนิดนึงครับ ขอกราบเรียนเชิญท่าน ผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับกล่าวอะไรสักนิดหน่อยนะครับเป็น กำลังใจให้นักร้องและก็ นักเรียนที่มาชม คอนเสิร์ตในวันนี้ครับขอเรียนเชิญครับ ขอทางนิดนึงลูกขอทางนิดนึงครับ วันนี้เวทีเต็มเลยนะครับทันเดอร์โดมเมืองทองนะครับ เด็กๆเงียบนิดนึงลูก ผู้ใหญ่ใจดีออกมาแล้วนะครับหลบทางนิดนึงลูกขอทางนิดนึงครับ ขอเรียนเชิญท่านผอ.ครับ
สวัสดีนะคะ วันนี้เสียงดังมากๆเลย แล้วก็แฟนนี่ครับข้างครับข้างนะคะไม่ใช่ครับข้าง ครับข้างนะคะผอ.นี่ก็เป็นแฟนของเดอะสตาร์ด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นยังเป็นแฟนของAF นะ The Voice เนี่ยนะคะ เห็นป่ะนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะของโรงเรียนเราเนี่ยไม่น้อยหน้านะเรามีเดอะสตาร์ปีนี้เป็นปีที่เท่าไหร่คะ ปี 4แล้ว เดี๋ยวจะมีปี 5 ปี 6 ต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เดอะสตาร์นะคะทุกคนที่จะขึ้นโชว์ในวันนี้นะคะแล้วก็ขอให้ทำโชว์ให้ดีที่สุดนะคะ รางวัลก็รอเราอยู่แล้วนะแล้วขอขอบคุณ คุณครูสุรเดชนะคะแล้วคุณครูทุกคนนะคะที่ได้จัดกิจกรรมดีๆนี้ให้กับนักเรียนนะคะ และวันนี้ขอให้นักเรียนทุกคน โชคดีนะคะแล้วก็มีความสุขนะคะในกิจกรรมนี้ค่ะ
พร้อมกันลูกขอบคุณครับ พร้อมหรือยังครับลูกพร้อมที่จะชมโชว์หรือยัง พร้อมแล้ว วันนี้จะเปิดตัวด้วยนักร้องคนนี้ครับ ปี ไม่ใช่ปีสัปดาห์ที่แล้วจำผิด น้องอนุบาลถามว่าจะบินไปไหน วันนี้ไม่บินลูกอยู่ธรรมดานะครับวันนี้อยู่บนต้นไม้บ้างอยู่บนยอดชาอะไรอยู่บนยอดชา หนอนเหรอ คุณดอนนึกว่าไดโนเสาร์นะ อาจจะเป็นไดโนเสาร์ก็ได้ครับพร้อมที่จะโชว์หรือยังครับ พร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับพี่วริษา S4 ครับ
สวัสดีค่ะกราบเรียนท่านคณะกรรมการและคุณครูที่เคารพทุกท่านวันนี้ดิฉันเด็กหญิงวนิษา อุ่นเรืองกำลังศึกษาชั้นประถมศึกษาปี 6/2 วันนี้จะมาร้องเพลงคาถาขอใจค่ะ ติดตามรับฟังได้แล้วค่ะ
ชิเมโจได้ ชิเมโจได้ ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมาชิเมโจได้ ชิเมโจได้ชิเมโจได้เอาหัวใจเธอมา ในทีวีเขามีโฆษณาเรื่องใบ
กราบสวัสดีคณะกรรมการและคุณครูทุกท่านและเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนดิฉันชื่อเด็กหญิงเพ็ญพักนามสกุลปัตไตอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่5/2วันนี้จะมาร้องเพลงรักนะฉุดฉุดเชิญรับฟังได้แล้วค่ะ
ดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ดดูอามาทำแต่หน้าเลยเอาหน่ะเอาหน่ะเอาหน่ะเอาหน้าอย่ามัวแต่หน้าเลยดูเด็ดดูเด็ดดูเด็ดดูอามาทำแต่หน้าเลยเอาหน่ะเอาหน่ะเอาหน่ะเอาหน้าอย่ามัวแต่หน้าเลยเหงาเหงานะทุกนะจะทุกนะจะไปถึงไหนรู้ไหมว่าคิดถึงยอแนะมาคุยกันซึ้งซึ้งได้ไหมคนขี้หึงนะคะฮัลโหลฮัลโหลฮักนะสุดๆขอใจมันเต้นตึกตึกนะ คิดถึงพี่นิดกันเลยอยากโทรมาหา ทักนะสุดสุดมาถ้าหากอยากได้สุดสุดมา รักนะสุดสุดให้เธอหมดใจเลยเย้เย้ ไม่มองกันหน้า เอาหน้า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  กันหน้า เขามาชวนคุยมาคุยกันนะเนี่ยอันนะบอกได้เนียนเข้าใจกันบ้างนะ มาเล็กมาเล็กมามองตาก็มีแต่เธอนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล แต่ใจ คอยดูแล ให้เรายัง อยู่ต่อไป สิ่งวันนี้ ใจเราแห่ง ว่า ใจตกตรงนี้ และยัง จะมี สัญญา จากวันนี้ ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ จากน้อยที่ ใจ เพื่อเราจะแผ่ไป ให้ต้นไม้ ของพ่อ จากวันนี้สักหมื่นปี ต้นไม้ที่พ่อปลูก ต้องสวยต้องงดงามและยิ่งใหญ่ สืบฟ้ายังอีก จากน้อยที่พ่อ ใจเพื่อเราจะแผ่ไป จากหัวใจ เพื่อเราจะแผ่ไป ให้ต้นไม้ ยังงดงาม เอเอเอเดียเดียเดียเธอมาทำอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนมือเธอเป็นแมงมุมหรือไง ใจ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 เป็นชอบกล เมื่อไรเมื่อไวซุกซน ใจใจใจมาเกาบนมือฉัน ก่อนเธออย่าคิดว่าเดี๋ยวก่อนมาทำตลอนไปกันเดินอย่าทำทะลึ่งเดินหลับไม่เหลือสักทาง สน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 กับเพื่อนเธอ เธอก็คงไม่เคยน้อยไป ใจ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 ไม่มีพักเดี๋ยวเธอทำกันเรียนว่าเดี๋ยวเธอ
80ขึ้นเลย นะครับ S2 ครับ ช่วย Popular Vote ให้กับ กมลวาลือชาขอบคุณค่ะ พี่มดแดงไม่เป็นไรลูกนะขนาดคะแนนห่างกันนิดเดียวลูกตอนนี้ผลการโหวตอยู่ในมือคุณครูแล้วครับ ขอเชิญนักร้องสองคนสุดท้ายด้านบนเวทีเลยครับ ยิ้มลูกยิ้มมาแบบสง่าเลยลูก อ่ะยืนสวยๆลูก ส่งตัวเองครับ ใครส่งเข้ามาก่อนส่งตัวเองค่ะคุณแม่ได้ช่วยเหลืออะไรบ้างลูก ซ้อมร้องเพลงเมื่อวานนะครับคุณแม่วันครับกำกับอยู่ข้างเวทีครับอย่างนี้ครับ มันมากครับคุณแม่มันกับคุณลูกครับอย่างนี้เลยครับข้างเวที คุณครูประจำชั้นใครครับ คุณครูที่พม่าอยู่ไหมครับ ออกไปซื้อตั๋วเครื่องบินไปให้นะครับเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเครื่องบินอยู่ วานิสาอยู่ห้องครูอะไรลูก ครูกีค่ะครูกีไหนคะ ครูกีสนับสนุนเต็มที่ไหม ครูกีสนับสนุนเต็มที่ไหมดับหนุนพูดไม่ได้เลยสนับสนุนเต็มที่ไหมลูก เห็นคุณแม่มาด้วยใช่ไหมคุณแม่อยู่ไหนครับขอเสียงคุณแม่หน่อยครับโอเคคุณแม่สวยๆอยู่ด้านข้างนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ผลคะแนนโหวต จากกรรมการทั้งสามท่าน พี่โจ้พี่มาพี่เพชรไม่ใช่ ได้แก่ คุณครูไม่อยากจะพูดเลย คุณครูไม่อยากจะพูดคำนี้ออกมาเลย ชนะวันนี้หรือแพ้ที่2วันนี้นะครับและที่1ที่2นี้ไม่สำคัญลูกอยู่ที่หนูว่าหนูจะไปฝึกฝนต่อและก้าวไปต่อข้างหน้าอีกนะครับ ผลการแข่งขันวันนี้เป็นเพียง รางวัลที่เราได้รับจากความมานะอดทนของเราวันนี้จากหลายๆฝ่ายครับ ผลการตัดสิน เป็นไปอย่างไม่คาดคิด ผู้ได้รับรางวัล TheSTAR ปี 4ปีนี้ได้แก่ เอาฟันมาเฉาะอีกแล้ว เอาฟันมาเฉาะไหม อ่ะได้แก่ เวทีจะแตกแล้วเนี่ย S ขอดังๆเลยสิ S7 ครับ ขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงเพลงพักปัตไตดราม่าหน่อยไหมลูก ร้องไห้นิดนึงนะครับคุณแม่กระโดดอยู่ใหญ่เลยลูกข้างหลังขอแสดงความยินดีกับเด็กหญิงเพญพักปัตไตผู้ชนะเลิศลำดับที่1นะครับและเด็กหญิงวานิสา เราทำมาเต็มที่แล้วเนาะเราก็สุดยอดแล้วนะครับไม่เป็นไรลูกได้รางวัลรองชนะเลิศไปและ กมลวาริชาตื่นหรือยังลูกได้รางวัล Popular Vote ไปนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับขอ กราบเรียนเชิญท่านรองผู้อำนวยการและท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับเป็นคนมอบถ้วยที่1และที่2ให้กับ ยิ้มสวยๆครับ ถ่ายรูปนิดนึงลูกถ่ายรูปนิดนึงมองกล้องครับมองกล้องครับ เรียบร้อยครับขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการโรงเรียนครับถ้วยรางวัลพร้อม ทุนการศึกษาเกือบ1 ล้านบาท ขอบคุณค่ะ ยิ้มลูกยิ้มยิ้มยิ้ม แรงใจล้นหลามครับขอบคุณครับส่วนถ้วยรางวัลสุดท้ายขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ